มาค่ะคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะ Coco Fro นะคะ สวยเก๋น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่คอลเลกชันใหม่เลย นี่เป็นลายดอกนะคะ ปักฉลุเข้าไปในหนังแกะเลยนะ ไม่ใช่การปั๊มนะคะ นี่ปักเข้าไปในหนังเป็นงาน handmade สวยๆ แบบนี้เลยนี่ มาพร้อมช่องหลังสามารถเสียบการ์ดได้นะคะ และที่สำคัญภายในนะคะ ออกแบบให้เป็น สาม ช่องนะคะ ไซส์ของเขาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนใส่ของได้จุเลยค่ะนี่ เปิดปิดบิดล็อกได้เลยจ้า นี่ภายในก็ซับหนังแกะนะคะ ภายในนี่แบ่ง สาม ช่องให้แบบนี้เลย มีช่องกลางนะคะ ใส่ของได้อีกเนาะ นี่ลูกค้าใส่เป็นพวกพาสปอร์ต book bank ได้หมดเลยนี่ เปิดปิดบิดล็อกจบครบในใบเดียวเลย ไม่ว่าจะถือก็ได้นะคะ หรือว่าจะสะพาย cross body ก็ได้ นี่แบบนี้เลยน่ารักค่ะ นี่แล้วที่สำคัญเป็นหนังแกะแท้ทั้งใบนี่ตรงหูกระเป๋าตัวนี้ก็เป็นหนังแกะเช่นกันนะ นี่แบบนี้เลยอ่า ลองก้นให้เรียบร้อยแล้วนะ ฉะนั้นบอกเลยว่าใส่ของจุใส่ของเยอะก็ยังเป็นทรงสวยเป๊ะแบบนี้เลย นี่ด้านข้างก็คือนี่เลย เก็บทรงให้อยู่นะคะ แบบนี้น่ารักน่ารักนี่ มีทั้งหมด สาม สีเลย ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีเทานูดนะคะ หรือว่าจะเป็นสีขาวมาพร้อมสายยาว พร้อมหนังรองบ่าให้ ฉะนั้นบอกเลยว่า support ไหล่ได้ดีมาก นี่แบบนี้เลย จัดโปรโมชั่นนะคะลดเหลือเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาท จะส่งให้ฟรีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ฟรีฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้นี่ หรือว่าจะมาหน้าร้านได้อยู่ที่ดุสิตมาร์เก็ตเพลสร้านเปิดทุกวันเลยนะคะสะพายสวยๆแบบนี้ได้เลยนี่ ไม่ว่าจะถือใช้งานหรือว่าจะไปงานก็ได้นะคะ สนใจก็ทักแชทได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ